รักนะคะคนดีของฉัน
เป็นโสดทำไม อยู่ไปให้เศร้าเหงาทรวง ไม่คิด
อ้าว สวัสดีครับ มากันแล้วเหรอครับเนี่ย แหม ผมยังไม่รู้เลยอะไรมา สวัสดีครับ ผมแจ็คแปปโฮ สวัสดีครับ ผมคิวเทโอปป้า ป้า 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 ก็นั่นแหละครับ เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับผมนายมานพ คงทนครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่อง BLA บาร์บีบูนนะครับ ครับ เช้านี้เป็นเช้าที่สดใสนะครับ ดูขอบตาผมก็รู้ครับ โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่า แน่นอนครับ สาเหตุจากคลิปนี้เริ่มต้นจากคุณครูผู้ประจำชั้นของผมนะครับ ก็คือจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวสักหนึ่งคลิป เป็นคลิปอะไรก็ได้ ท่านผู้ชมเห็นเครื่องนี้ไหมครับ แน่นอนครับ นี่คือเครื่องที่ผมจะมารีวิวในงานนี้ หลายคนอาจจะงงครับ อ่ะ เครื่องนี้มันคืออะไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ มันทำอะไรได้อ่ะ
เป็นอะไร เป็นอะไรเหรอ
ครับ ผมจะมาบอกในคลิปนี้เลยครับ ก่อนอื่นเลยครับ เครื่องนี้เรียกว่าเครื่องขุดบิตคอยน์ครับผม เครื่องนี้นี่ โอ้ ราคาไม่เบาเหมือนกันนะครับ ถ้าตีเฉลี่ยราคานี้ก็ น่าจะครึ่งแสนได้นะครับท่านผู้ชม ก็ นะครับ ก็ หลักๆนะครับ เบื้องต้นนะครับเราก็จะมาอธิบายการทำงานของเครื่องนี้กันนะครับว่ามันทำงานยังไง เฮ้ย ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย หล่อไม่เบาเนี่ย ไม่ต้องทำแล้ว YouTube อ่ะ แหม่ ดูหน้าผมบ่อยแล้วคงจะเบื่อใช่ไหมครับ งั้นมาดู อินเสิร์ตสวยๆพร้อมกับผมอธิบายกันดีกว่าครับ
เครื่องขุดบิตคอยน์หรือว่า rig นะครับ จะมีส่วนประกอบเหมือนคอมทุกอย่างเลยนะครับ เพียงแต่ว่าจะมีกราฟิกการ์ดหรือว่า การ์ดจอนี่เพิ่มขึ้นมาก โดยสาเหตุที่เพิ่มขึ้นมากก็เพราะว่า rig หรือว่าเครื่องขุดบิตคอยน์นี้จะใช้การ์ดจอหรือว่ากราฟิกการ์ดเป็นตัวกลางในการขุดเหรียญดิจิตอลนะครับ จะมีเหรียญมากมายเลยครับ แต่ไม่สามารถขุดเหรียญบิตคอยน์โดยตรงได้นะครับ หลักการคือโดยการ์ดจอนะครับจะขุด เหรียญต่างๆ หลังจากนั้นจะผ่านตัวกรองก็คือโปรแกรม NiceHash อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ นำเหรียญที่ขุดมาได้ ไปแลกเป็น BTC หรือว่า Bitcoin ที่กำลังเป็นกระแสในช่วงนี้ครับผม ถ้าคนดูอยากเข้าวงการ NiceHash หรือว่าวงการการขุด Bitcoin นะครับ ท่านผู้ชมจะต้องมีกระเป๋าสตางค์สักหนึ่งใบ กระเป๋าสตางค์ที่หมายถึงไม่ใช่กระเป๋าสตางค์ติดบ้านหรือว่ากระเป๋าสตางค์ติดตัวเวลาไปช้อปปิ้งนะครับ แต่หมายถึงกระเป๋าสตางค์ที่สำหรับเก็บเหรียญดิจิตอลนะครับ ครับผมและที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็คือเบื้องต้นของการขุดเหรียญดิจิตอลนะครับ นี่แหละครับคือสาเหตุสำคัญของการ์ดจอขาดตลาดหรือการ์ดจอเพิ่มราคาขึ้นมาหันนะครับ
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การอธิบายเกี่ยวกับการทำงานเบื้องต้นของ Bitcoin นะครับ ต่อไปเรามาดูส่วนของหัวข้อเรื่องรายได้ของผมกันนะครับ ทำไมถอดไม่ออก โอเค รายได้ของผมครับแม่ ไม่อยากให้ดูหน้ากล้องเลย ดูหน้าผมแทนได้ไหม ครับนี่ก็คือส่วนของเงินผมนะครับ เงินผมที่ได้ก็คือ 209 บาทต่อเดย์นะครับ นี่ครับ มันจะแลกเป็น BTC ให้เราก่อน นี่ แต่จริงๆนี่เราขุดเหรียญอื่นนะครับ ก็เช่นเหรียญดักเหรียญหมาครับผม นี่ครับจะมี GTX 1080 ของตัวนี้นะครับ ก็คือตัวแรกของเรา โอเค ตัวที่ 2 ก็คือ GTX 1070 Ti 1070 Ti 1070 ธรรมดา 1070 ธรรมดา ก็ไล่เรียงกันเลย Ti Ti ธรรมดา ธรรมดา ถ้าการ์ดจอนะครับ สเปคต่ำลง เราก็จะขุดได้น้อยลงนะครับ อย่างเช่นสมมติว่าเรามีกี่การ์ดจอดี โอเค ตอนนี้มีอยู่ 5 การ์ดจอครับ สมมุติว่าเราปิด ไม่ใช่ปิดแบต ปิดการทำงานของเครื่อง 1 เครื่องครับ สังเกตดูนะครับ นี่ครับ เงินของเราก็จะลดไปนั่นเอง ก็นั่นแหละครับ แต่ท่านผู้ชมเห็นเครื่องนี้ใช่ไหมครับ 1 2 3 4 5 แน่นอนมันไม่ใช่เครื่องเดียวของผม รายได้ของคุณมานพเนี่ยครับ เอาออกไม่ออกโอ้โอ้ไม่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 ครับกลับเข้าเรื่องครับ ก็นี่หนึ่งเครื่องครับ นี่แค่เครื่องเล็ก แต่ยังมีอีกเครื่องหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยดีกว่า นี่ก็คืออีกเครื่องหนึ่งของผมนะครับ นี่ อันนี้คือหน้าทำเงิน อันนี้แค่จอนะครับ นี่ครับเครื่องหลักอยู่ด้านในครับรอสักครู่ครับ นี่คือเหมืองใหญ่ของคุณมานพเปิดเข้าไปแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม ก็จะมี 3060 Ti 1 3060 Ti 2 1080 1 เครื่อง 1070 1 เครื่องแม่ บอกได้เลยนะครับ มีแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว ถ้าบิตคอยยังอยู่ครับผม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเครื่องทำเงินหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลิกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย
เป็นโสดทำไมอยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดียวจะลวงคนไว้ไปเปล่า เกิดมาเดียวได้จะตายเพราะความเหงาเศร้าแต่งงานจะเสียเธอเราอยู่ว่างเปล่าไม่ดีอะไร เป็นโสดทำไมสุขใจในยามร้อนรนควรหาคนรักสักคนไว้เติมตนช่วยพัดปีใหม่ เมื่อเข้าหน้าฝนมีคนผูกเคียงชิดใกล้หน้าหนาวกระแทกเข้าไปกอดกันให้ผ้าห่มปิดตา เป็นโสดทำไมใครๆที่เขารักกัน ที่อยู่ทุกวี่วันหอมแก้มกันหวานมันเป็นบ้า แก้มป่วยจาบันกอดน้ำข้าวกันเห็นหน้าลูกแทนหูแทนตาได้ถือว่ารักชาติเกิน เป็นโสดทำไมตายไปเจอยมบาลท่านรู้ว่าไม่แต่งงานเดี๋ยวจะพานที่ไหนมาเกิด เกิดมาทำไมไม่หาสุขอันล้ำเลิศเกิดมาอย่าเสียชาติเกิดแต่งงานเกิดคุณหนุ่มสาวเป็น